คะแนนออกพรุ่งนี้ อุ้ยทำไมหนูตื่นเต้น
อืมโดนอำแล้วมึงอ่ะ
ไม่ใช่เขาเห็นอยากติดเขาก็
ไหน
เขาว่าออกพรุ่งนี้ก็
เลยบอก
เออ
ก็โดนหลอก
ประกาศในไหนวะ
ติดห้องกิฟก็เตรียมค่าเทอมไว้เดือนละหมื่นโอ้เพิ่มละหมื่นเหรอ
ไม่ใช่ เจ็ดเจ็ดพัน
เจ็ดพันลดแล้ว
เอ้ยหนูติดจริงวะเนี่ย
ก็โทรไปถามมันว่า
ไม่ไม่รู้หนูพิมพ์กับมันอยู่
ดูไปถามว่ามันจะเอาข้อมูลมาจากไหนแต่มันเอาจาก
อ๋อประกาศในบอร์ดอ๋อยังไม่ลงเว็บจริงปะเนี่ยถ่ายมาดิ
อืม มันอยู่
อุ้ยมันบอกว่าหนูติดที่ยี่สิบสามไอนานาติดที่ยี่สิบสี่อุ้ยเขาเขาเขารับสามสิบคน
ก็เอาสามสิบ
ใครนานา อืม
นานาอยู่ดงฉลอง
อยู่สีเกตด้วยนะ
ดงฉลองอยู่คูขันค่ะเนาะ
น้องฉลอง
นิคมอ่ะ
อ๋อ
เพื่อนหนูเนี่ย
ยี่ยี่สิบสาม
เฮ้ย เฮ้ย
อืมคุย
หนูอึ้งเลยหนูติดได้ยังไงวะหนูว่าหนูทำไม่ได้เลยสักข้อเดียว
รู้คอเดียว
กี่โมง
ชัวร์แล้ว
หมด เพื่อนโกหกหรือเปล่า
ไม่รู้ เพื่อนมันบอกว่ามันไปดูในบอร์ดข้างวิชาการแต่ว่าถ้าถ้ามันจะประกาศเว็บอะเขาประกาศพรุ่งนี้
เว็บพรุ่งนี้จะบอดวันนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จริงปะเนี่ยหนูยังอึ้งอ่ะหนูทำไม่ได้จริง
ทำไม่ได้ได้สามจุดแปดเออสามจุดเก้าแปดบ่ เกรด
ๆอุ้ย
อีกสองคะแนนจะปัดแล้วสี่ก็ไม่ปัด
เพื่อนหนูส่งมา
ส่งอะไร
ส่งคะแนน
ส่งบอร์ด ส่งบอร์ด
ใครติดบ้างวะ
อีปุ้ยยังไม่ได้สอบเหรอ
สอบ
ได้ไหม
ไม่น่าจะติด ชนิดาภาอุ้ยเพื่อนหนู
ยี่สิบสามจริง
ไออุ้มก็ติด
ไอ้อุ้มอยู่บ้านไหน
ไออุ้มอยู่นกยูงไงขายข้าวอ่ะ
อ๋อ
มันก็อยู่ห้องเก็บอยู่แล้ว
นกอะไรปุ้ย
อุ้ยหนูได้ที่ยี่สิบสาม จริงด้วย
<laughs>
ดีใจวะทำไม่ง่ายเหรอ
ดีใจแล้วเนี่ย
เออโอ้ดีใจอีกรีดกรีดแบบไม่มีเสียงนะ
แม่แล้วเพื่อนหนูที่มันอ่านหนังสือทางวันทั้งคืนมันไม่ติด
นานเกิน
หนูไม่ได้อ่านเลย
มันมันไปอ่านอะไรอ่านหนังสืออะไร
มันก็อ่านเยอะ
นี่นี่นี่ถ้าถ้าไม่พาไปสวนน้ำไม่ติดนะนี่
ๆเฮ้ยให้หนูเรียนปะเนี่ย
อืมเรียน
เจ็ดพันนะ
อืม เรียน
มอบตัววันอาทิตย์นะ
<laughs> ว่าอีกแล้วปัจจิบุงนี้มันก็มอบตัวอีกแล้วเดี๋ยวมันจะไปก็ไป
อืม
อ้า หนูติดจริงวะเนี่ย
เอาเอา
ติดอะไรได้
เอา
สี่ก็ไม่ได้ได้สามจุดเก้าแปดเอง
พ่อแม่ไม่ได้ไปเรียนด้วยเนาะ
ไม่อันนี้มสี่
ไม่ถึงว่าเกรดเฉลี่ยนะ
ทำไมเกรดเสียเอ้า
ไม่ถึงสี่เลยจะไม่ติดกิฟติดเกิบอะไร
มันไม่จำเป็นต้องเกรดสี่ป่ะ
จะเป็นสิ
ดูเนี่ย
เอา
ห้องกิฟมีแต่คนเก่งไง
เอาลีโอให้ขวัญ
ไหน โอ้ยจะมองเห็นไหมเนี่ย
มันอยู่ข้างบอร์ด อุ้ยหนู หนูอึ้งอะ
ไปเที่ยวสวนน้ำไงมันอารมณ์อารมณ์มันดีไงคนอ่านมากมันเครียด
ทำไมไอ เออมันคือวันเดียวกันที่หนูวันนี้
มันทึบ
ก็ไปเล่นสวนน้ำแล้วก็กลับมาเล่นที่หนูบอกว่ามีสอบไปแหละ
ไปเที่ยว อืม
ไปเล่น
อูจริงปะเนี่ย หนูอึ้งเลย
มันทึบมันอ่านมากแล้วมันมันทับทับทับมันข้อมูลมันแน่น
หนูไม่ได้อ่านเลย หนูอ่านแค่ตอนเช้าที่แบบ ที่พี่เขตไปส่งอ่านในรถนิดหนึ่งเลื่อนเลื่อนดู
ก็เราอ่านแล้วก็เลื่อนเลื่อนทบทวนเฉยๆไม่ใช่เหรอ
ทำไม นางสาวพัชราภรณ์บัวขัน
ไหน
นี่ไงนี่
จริงเปล่า
นี่ นี่นี่นี่พัชรพลบัวขัน
ไหน โอ้ที่เท่าไหร่
ยี่สิบสาม
เอาดีใจดีใจดีใจยังไงไม่รู้
นี่ที่
เอาแม่ก็ดีใจนะวะโอ
แม่ต้องเสียตังค์สิ
้ โอ้โอ้โนเออตังพ่อก็
ตังค์พ่อไหนว่าไม่ได้หรอกแม่ไม่ได้หรอกแม่นี่
ไม่รู้เอาจริงหนูทำไม่ได้เลยจริงๆ
นี่ยี่สิบสามเลขที่ยี่สิบหกฮะอันตำรับแล้วเป็นเลขที่เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้มันคืออะไร
แล้วก็ยี่สิบหกมันเลขที่เหรอ
คะแนนหัวแสดงว่ามันยากจริงอ่ะ ดูคนได้ที่หนึ่งยังได้แค่สามสิบสามคะแนนเอง
อ๋อมันติดกี่ข้อ
คณิตห้าสิบวิทย์ห้าสิบคะแนน
ยากสิ
ยากดีดูดูยากมากจริงๆ ได้ยี่สิบสามจุดห้า
แล้วติด
คะแนนเต็มหนึ่งร้อย
น้องกิฟคนว่าแต่ยี่สิบสามเอาสามสิบคนแล้วยิที่ยี่สิบสามคนสอบเจ็ดสิบคน
มันยาก